เฮ้ยมา
โอ้โห
เฮ้ย
โห นี่
ใหญ่มาก
รอบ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 เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้เลยชัดๆ
ใหญ่มากใหญ่มาก
เฮ้ยมันเป็นแบบว่ามันเป็นแบบหุบเขานะตรงเนี้ยนะแล้วก็ยังเป็นถ้ำอยู่ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ที่สังเกตได้ง่ายๆเลยนี่เลย
ต้นไม้
ต้นไทร
เออ
เป็นต้นไทรที่แบบว่าย้อยลงมานะกิ่งก้านสาขารากเขาเนี่ยย้อยลงมาสวยงามมาก
ทางสตาฟเนี่ยเขาบอกว่าต้นไทรนี้มีอายุ150 ปี
150 ปี
ใช่นี่ก็เป็นแบบอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่คือใครถ้ามาเที่ยวที่นี่เนี่ยต้องมาถ่ายรูป
เก่าแก่ แล้วเราอ่ะ ก็กลับก่อนเราก็กลับเลย
เดี๋ยว
แล้วเมื่อกี้ยืนทำอะไรยืนทำอะไร
ถ่ายรูป
แอกแล้วอ่ะ
ให้พี่ถ่ายให้
โอ้มา
นี่เลย
มาเล ย
Okinawa
ถูก
ใช่
World
ต้องนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเอง
พลังยังเหลือใช่ไหม
ยังเหลือ
โอ้โห
ในเนี้ยมันมีอะไรผมอยากรู้
อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้ครับ
อยากรู้เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า
ไปเลย
ครับ
ไป
ไป
ไปครับ
มา
เย้
เฮ้ยทำไมต้องสนุกเบอร์นั้นน่ะ
เฮ้ย มันสนุกดิโถ
ไม่ได้เราต้องเปลี่ยน mood and tone อยู่ตลอดเวลา
ใช่ โอ
นี่เขาเป็นอะไรคะ
้
ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นการท่องเที่ยวแบบ theme park ก็จะเป็นแหล่งรวบรวมประวัติศาสตร์นะข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเป็นโอทาวมีของดีของโอกินาว่าต่างๆเยอะแยะมากมายในนี้แล้วก็จะมีแบบว่าเป็น museum ด้วย
Okinawa World เป็น theme park ที่รวบรวมเรื่องราวและแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมประวัติศาสตร์และธรรมชาติของโอกินาวาไม่ว่าจะเป็นถ้ำเกี่ยวคุเซนโดและยังมีหมู่บ้านอาณาจักรริวกิวจำลองหมู่บ้านสมัยก่อนของโอกินาวาให้ชมถัดมามีหัตถกรรมพื้นบ้านในท้องถิ่นได้ชมความสวยงามของเครื่องปั้นดินเผาและศิลปะการเป่าแก้วความรู้จากพิพิธภัณฑ์งูฮับพาให้ได้ชมอีกด้วย
มาครับ
อ่ะ
ถ้าพูดถึงนะครับเมืองโอกินาว่านะฮะผม
ครับ
อืม
อยากจะบอกว่าหลายๆคนนะครับอาจจะรู้จักกันดี
ใช่
ว่าเป็นเมืองที่เกี่ยวกับแก้วเนี่ยเขาก็ดังเหมือนกันทางด้านหลังนะฮะก็เป็นการเวิร์กช็อปนะครับการเป่าแก้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
โอ้โห อ่ะ อ่ะ โอเค
ไปกันไปกัน
ไปเลย
ไป
นี่ก็เป็นพนักงานเป่าแก้วคนใหม่
こんにちはเดโดโซโดโซ
เฮ้ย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 มันเหมือนลูกโป่งวิทยาศาสตร์อ่ะ
ใช่ใช่
เย้
เฮ้ย
น่าจะเป็นขั้นตอนการทำให้กระบอกแก้วเนี่ยตรงนะครับเพราะว่ามันจะต้องแบบเสมอกันตลอดนะ
โชว์หน่อยโชว์ให้เพื่อนดู
อย่าเข้ามาใกล้
เดี๋ยวมันร้อนมันร้อนเฮ้ยคือมันระอุมากเลยนะมีไอขึ้นแบบ
มีไออยู่เลย
ร้อนมากเลย
เมื่อกี้เนี่ยน้องแพรวาเนี่ยก็ได้ทำไปแล้วสำหรับการเป่าแก้วแล้วก็การกลึงแก้วนะครับผมก็เหมือนที่อยากทำ
อยากทำปุ๊บเราก็จัดให้
แน่นอน
ใจดีมากๆ
นะครับเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกัน
ดี
ไปเลย
ค่ะ
อย่างที่พี่บอกจริงๆนะก็แบบว่าเมืองเขาสวยบ้านเขาสวยดี
นะครับผมคือเขาก็แบบว่าเป็นแบบสมัยนี้คือเฮ้ยนี่ตรงนี้เจ๋ง
อะไร
ชุด
ทำไม
อยากใส่ น่ารักน่ารัก
คืออยากใส่ชุดกิโมโนของดั้งเดิมของริวกิว
เนี่ยแล้วมันก็เนี่ยมาออซ้ออย่างเงี้ย
คือถ้าน้องมาทั้งทีเนี่ยเดี๋ยวพวกเราสองคนเดี๋ยวจัดให้
ถ้าสมมติน้องใส่ปุ๊บก็จะเป็นสาวในริวกิวเลย
เป็นริวกิวเลย
เฮ้ยอยากเห็นนะอยากเห็น
เฮ้ยต้องลอง
อันนี้อะไรนี่อะไรนี่อะไร
ลองทำท่าแบบเขาท่าแอคถ่ายรูป
ไปแปลงโฉม เดี๋ยวพี่แปลงโฉมให้
こんにちは
เฮ้ย
こんにちは
こんにちはคือเป็นหญิงสาวในสมัยแบบริวกิวเลยสวยมาก
จ้า
นะครับ
หมายถึงน้องแพรวา
ชุดเนี่ย
โอ้
นะฮะสวยจริง
น้องอ่ะ
น้องก็สวย
ก็คือทั้งคู่ balance กันเข้ากันนะ
เงียยงเอจางเยงางเองางอิงนางอเอ เตอเดเตอเดเตอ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 เดเตอเดเตอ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 เดเตอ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 เดเตอเตอ
นี่
ตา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 
พอแล้ว
ทำไมอ่ะ
อารมณ์จะค้างไปถึงไหนเนี่ยที่พี่พามานี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เหมือนกัน
นั่นก็คือ
การโชว์งู
เฮ้ย
ตั้งแต่มาทริปกับพวกพี่เนี่ยหนูได้ดูงูทุกวันเลยค่ะ อยู่บนหัวพวกพี่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก็ฉกซะหรอกไง
แต่งูพี่เนี่ย
ทำไม
งูพี่ไม่ได้อยู่บนหัว
อยู่ตรงไหน
มันอยู่ที่บ้าน
อ๋อ ต้องมีสไลด์ด้วยเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าว่างูของโอกินาว่าเนี่ยจะเจ๋งขนาดไหน
ครับผมไปเลย
เด้อเอาไป
เตอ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 
เมื่อกี้เนี่ยเราก็ได้ดูโชว์งูไปแล้ว
ครับผม
ตอนแรกเลยก็มีการรีดพิษงูโชว์
ครับ
โอ้ว่างูมีพิษเนี่ยเป็นยังไง
เวลาเจองูสถานการณ์เวลาเจองูเนี่ยจะต้องจับยังไงอะไรอย่างเงี้ยงูที่ขึ้นชื่อของเขาก็คืองูของสายพันธุ์โอกินาว่าชื่ออะไรนะ
ฮาบุ
ฮาบุ
แล้วก็มีงูน้ำด้วยที่เขาบอกว่าเป็นงูทะเลของที่โอกินาว่าอยู่ทั่วโอกินาว่า
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาถ่ายรูปกับงู
ครับเอ้ยดูข้างหลังดูข้างหลัง สันเอ้ย mission มา
Mission เมียงูให้ตามสามอยู่กับงูให้นานที่สุด
บ้าไปแล้ว โอเคงั้นพี่เปิดให้ก่อน
คิดมาแล้วอะ
เดี๋ยวพี่ประเดิมให้ก่อน แป๊บหนึ่ง
อยากรู้ใครคิด ไปไหนเฮ้ย
ฮะ
ทางนี้
อ๋อผิดทาง
อยู่นี่
เอาเลยเหรอ